จำไว้นะ เลื่อนผ่านได้เลย ถ้าไม่อินกับอาหารไทยโบราณ แต่ถ้าอินจำชื่อนี้ไว้ให้ดี เขียวไข่กา
และที่นี่สาขาวันนิมมานเชียงใหม่ ทราบคร่าวๆว่ากว่าจะมาเป็นเขียวไข่กา เขาเริ่มจากการเป็นจุดนัดพบของเพื่อนศิลปินนักร้อง ก่อนจะค่อยๆเติบโตเป็นร้านอาหารไทยโบราณจนถึงทุกวันนี้ ที่นี่ไม่ได้ขายแค่ความหรู แต่ขายความจริง ตั้งแต่อาหารไปจนถึงภาชนะ รวมถึงการตกแต่งร้าน แต่ช่วงนี้ก็เอาให้เข้ากับเทศกาลคริสต์มาสสักหน่อย ส่วนเรื่องอาหารนะ ไม่ต้องพูดถึงเลย วันนี้ขอจัดแบบจุกๆไปเลยแล้วกัน และครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ เคยสัมผัสกับรสชาติอาหารแล้ว แล้วรู้ว่ารสชาติเขาทำถึงจริง ไม่ว่าจะเป็นไข่เจียวปู กรอบนอกนุ่มใน เนื้อปูแน่นๆ ใบเหลียงชุมพรผัดไข่ แกงสิงผลสังทอง เมนูนี้ชอบมาก อร่อยมาก ต่อด้วยแกงเผ็ดเป็ดย่าง ซดน้ำคู่กับสับปะรด กลมกล่อมมาก และอันสุดท้ายแตงโมปลาแห้ง โคตรจะฟิน พูดไปก็จะหาว่าอวย ต้องมาลองเองค่ะ แต่ละเมนูเขารักษาความเป็นอาหารไทยโบราณไว้ได้ดีมาก ถ้าเป็นคนที่เสพอะไรแบบนี้ก็จะเข้าใจว่าอาหารคือวัฒนธรรม ไม่ใช่แค่ของกิน และเขียวไข่กาคือคำตอบนั้นค่ะ และเขายังคงความเป็นอาหารไทยโบราณได้ดีจริงๆจนถึงทุกวันนี้ บาย